3 ข้อดีของการเป็นเภสัชร้านยาเชนสโตร์ผมอะทำงานเป็นเภสัชร้านยาเชนมา 11 ปีนะครับ จริงๆอะมันมีข้อดีอะไรหลาย ๆ ด้านเหมือนกันนะหนึ่งเลยก็คือสำหรับผมอะร้านยาเชนมันเปรียบเสมือนโรงเรียนสอนธุรกิจอะ มันทำให้เรามองเห็นภาพของตลาดทำให้เห็นมุมมองของธุรกิจทำให้เห็นมุมมองของร้านยาเพิ่มมากขึ้น คือถ้าวันใดวันหนึ่งอะเราต้องออกไปทำธุรกิจเป็นของตัวเอง เราก็คงจะได้แนวคิดอะไรหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน ส่วนข้อ 2 ก็คือมันทำให้เห็นมุมมองด้านอื่น ๆ บ้างเนาะที่นอกเหนือจากยาหรือนอกเหนือจากผู้ป่วยอย่างเช่นเรื่องของสกินแคร์ cosmetic หรือว่าวิตามินอาหารเสริมเนาะคือจากเดิมอะตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมเราก็จะไม่ค่อยได้เรียนรู้หรือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้มากนักเนาะจน วันที่ผมได้มาทำงานในร้านยาเชนอะมันก็ต้องยอมรับเลยว่าผมอะได้เรียนรู้เรื่องพวกสกินแคร์ต่างๆเนี่ยเยอะขึ้นมากๆ ข้อ 3 เลยผมว่ามันสำคัญมากนะข้อนี้ คือมันเป็นมุมมองการเข้าใจผู้บริโภคอะมันทำให้ตัวเราเองอะมีความเข้าใจลูกค้า มากขึ้น คือด้วยความที่เราเจอลูกค้าหลากหลายประเภทเนาะมันทำให้เราเข้าใจพฤติกรรมของลูกค้าที่หลาย ๆ ประเภทมากขึ้นทำให้เราได้พัฒนาการสื่อสารกับคน พัฒนาการสื่อสารกับลูกค้าได้ดีมากขึ้น วันใดวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราออกไปทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะผมว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างจากร้านยาเชนมาก ๆ เลยล่ะครับ